กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องยายน้อยพารวย วันนี้เช้าวันที่สิบแปดยายน้อยก็ยังอยู่วัดป่าโพแสงธรรมอยู่นะคะ มาซึมซับบรรยากาศของวัดยามเช้าๆกันเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมยายน้อยพารวย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะพี่น้อง ชอบวัดป่าแสงธรรมก็มาทำบุญกับเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเช้าวันนี้ยายน้อย มาแต่เช้าๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง มาชมบรรยากาศยามเช้า ของวัดป่าโพแสงธรรมเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ อ๋อค่ะ อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ มาแต่เช้าเลยวันนี้ยายน้อยพารวย สวัสดีค่ะ
นอนหลับดีบ่คะนอนหลับนะ
มาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆของวัดป่าโพแสงธรรมกันเด้อค่ะ กิจวัตรของสงฆ์ตอนเช้ากราบนมัสการเจ้าค่ะ
เอาเจริญในธรรม
อากาศดีเนาะค่ะ
นอนหลับดีป่ะ
โอ้ขั้นแรกนะรถตู้แม่นบ่เจ้าค่ะ
แม่น คันแรกรถตู้ที่มีเครื่องเสียงคันนี้เป็นคันที่สอง
ที่ที่มันออกเลขเก้าเจ็ดนั่นบ่เจ้าค่ะ
แม่นล่ะ
โอ
นั่นแหละคือประกาศเรียกเป็นคันอันดับหนึ่งอันดับสองคือคันนี้
้ โอ้ยเนาะ
คันนี้เป็นรถคู่ที่เอามาจากอุดรเป็นมาใส่
สามหกสี่สามหกสามสามโอ้ยพี่น้องเอ้ยระวังเด้อยายหน่อยบ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายเนาะ
เพิ่นนี่ก็ใส่งานก็จนออกดู
รถคันนี้น่ะออกหมดเลยทั้งบนทั้งล่าง
<laughs> ใส่งานดูหลายเนี่ย
อัน อันนี้ก็เป็นรถของทางวัดเนาะค่ะ
เออใส่งานดูหลาย
อ๋อค่ะ
จนมุนไปปุ้ย
อ๋อค่ะ
ใส่งานยกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ค่ะเดี๋ยวยายหน่อยขออนุญาตไปถ่าย
ตาสี เออไป
รอบๆบรรยากาศรอบๆวัดกันเด้อเจ้าค่ะ
เออไปตามสบายเลย
ค่ะ
อืมเข้าไปกับพี่น้องใส่มาหา
อันดับ
มาหานั่น
อันดับห้า
หกสามแปด
หกสามแปดหกสามแปด
มามามาตรงกับรถตู้
โอ้ค่ะทะเบียนรถ
แต่ทะเบียนจะคล้ายกันเลยเนี่ย
ค่ะ
และตัวอันตัวสุดท้ายรถรถหกล้อตัวสุดท้ายใส่ชุดขาวธรรมดาตัวนั้นคือคันนั้นเก้าเจ็ดกับสองเจ็ด
ค่ะเก้าเจ็ดกับสองเจ็ดเนาะค่ะ
ที่แต่บางแนวที่ลำดับออกไปบัดเลย
ค่ะมันเลี่ยงมันเลี่ยงขั้นแรกออกแล้วเนาะ
เออมันเรียงคันแรก งวดก่อนคือกันแห่พระบรมสารีริกธาตุกับคันแรก
อ๋อ ค่ะ
เลี้ยงเลี้ยงลงไปเบิดเลย
โอ
เอาโค้ศกเรายังเว้าอยู่เนี่ย
อัศจรรย์เนาะ
รถผมที่เนี่ยรถอาจารย์เพิ่นคือกันในเก้าเจ็ดเนี่ยมันก็ยังคุยกันอยู่เด้ออกอากาศอยู่บ่เป็น
ค่ะ ค่ะ ออกอากาศอยู่แล้วบางที
เก้าเจ็ดเนี่ย
มันก็บ่ได้จับใจความแล้วค่ะ
รถตู้ วิ่งก่อนแล้วก็รถมารถคันนี้มันต่อมา
ค่ะ
เราก็ยังว่าเมื่อเมื่อก่อนรถผมน่ะออก
ค่ะ <laughs> มันบ่ได้จับใจความแล้วบาดนี้
อ๋อแน่นอน
เลขมันก็ออกเต็มๆแล้วเจ้าค่ะ
อ๋อบ่จักบ่เป็นหยังดอก
ค่ะ
มันหลายอยู่ดอก
ยัง
เน้นไปทางเน้นไปทางรัฐบาลพุ่นแหละบ่ได้พางมง่ายดอก
รองวดหน้าเนาะค่ะ ค่ะ
รัฐบาลรัฐบาลบ่เจ๊งง่ายดอก
แม่นค่ะ รัฐบาลบ่ทันเจ๊งดอกเนาะเจ้าค่ะ
เจ๊งง่าย
<laughs>
มันพอตัดอยู่ตัวป่วยเพื่อน ก็บ่ได้ปลูกได้แหละ เขาจะเอามาใส่กฐินกับเขาตัดจังซี่เนาะเฮ็ดเฮ็ด
อ๋อค่ะ
ผ้าป่ามาเอาไปถิ่มก่อนนะก็มาถิ่มไว้จังซี่
อ๋อค่ะ
ถิ่มไว้ซื่อๆมันก็เกิด
มื้อมื้ออันสวดมนต์ยายน้อยบ่รู้ว่ามีหางอีแข้น้ำร้อนมันลวกมือยายน้อย
อืม
เอาแต่น้ำแข็งประคบแล้ว
อยู่พุ่นก็มี
ค่ะ
จหางจระเข้
หางจระเข้
เออไม่ออกเอาผู้ด่างมาปลูกพร้อม
นี่ล่ะค่ะนี่ อัน เขาเอิ้นไม้เศรษฐกิจนี่ บอนสี
ยังเดี๋ยว
แพงเด้ค่ะ ระวังเขามาลักเอาเด้อเนี่ย
เออให้เขาลักเอาโลด
นี่แล้วนี่แล้วคันอนุญาตยายน้อยอุ้มขึ้นรถเลย
ตั้งตั้งหลายเขาสิให้ไปนิพพานเพิ่นสิมาลักเอา ก็ฮ้อนคักแล้วลักเอาในวัด
<laughs> อยากเป็นเปรตเฝ้าวัดก็ลักโลดเนาะ
เออ เออว่าต้นไม้หลายอยู่ มาเฝ้าโลด
<laughs> อยากเป็นเปรตเฝ้าวัดก็เชิญเลยว่ะ
เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวแล้วงานสิพาพาหมู่เฮ็ดบอกอยู่
อ่า ปูปูแสงมานี่ว่า นี่เด้อนี่ค่ะเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ปู่บอกว่าผู้ใดอยากเป็นเปรตเฝ้าวัดก็ขอเชิญเด้อเบิ่งดูนี่บอนสีงามหลายเด้อค่ะ เนี่ย
เอามาปลูกหลายตะกี้
โอ้ ค่ะ
ไม่ออกไม่ออกกัน ไม่ออกขอก็มี
บอกเจ้าค่ะ
ขอหัวหนึ่งสองหัว
ค่ะ
ขอแต่โตงามหลายก็เลยว่าเอาโตขี้ไล่ไปเดียว
กล้วยก็มีแต่เครืองามๆเด้ค่ะ พี่น้อง ย่างไปทางหลังวัดน่ะ อีกประตูหนึ่งแฮงมีแต่เครืองามๆเด้อพี่น้อง
มาทางนี้
ดวงถ้ำจับเนาะค่ะ พี่น้อง เออถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งตอนเช้าๆเนาะค่ะ เช้าๆบรรยากาศของ
แล้วเอารถตู้ลำดับหนึ่ง
ทางวัด เบิ่งฝนตกดูค่ะ พี่น้องจืนไปหมดเลย
มันไม่ทราบแล้ว
อืมค่ะ
อันนี้มันจะออกมา
บรรยากาศของทางวัด อืม อืม ค่ะบรรยากาศของทางวัดเด้อค่ะพี่น้อง ไปสัมภาษณ์คนฝันแม่น ใครน้อฝันแม่นๆนี่ เด้อค่ะ พี่น้องบรรยากาศของวัดป่าโพธิ์แสงธรรม เนาะ สุดสุดต้นยูคานะมันจะเป็นห้วยเด้อค่ะ ห้วยแสง สุดต้นโยคานั้นจะเป็นห้วยแสง ห้วยแสงนี่มันจะเป็นอ่าคลองน้ำที่ลึก ถ้าคลองน้ำที่ลึกใส่มานาน ชาวบ้านจะเอิ้นว่าห้วยเด้อค่ะพี่น้องห้วยแสง ยายน้อยก็เลยบ่แปลกใจไปเบิ่งอ่าทาง ปล่องพญานาค เป็นหยังมันจังทะลุได้ห้วยแสงนี่บักใหญ่หนึ่งเลยเด้อค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดได้ ได้ชมคลิป ยายน้อยอย่างต่อเนื่องจะรู้ว่าเพราะสาเหตุใด ดินแดนแห่งนี้สถานที่แห่งนี้ของวัดป่าโพแสงธรรม ถึงมีตำนานพญานาคอีกหนึ่งพิภพของแดน ของแดนอัน ของแดนของเมืองพญานาคเนาะค่ะของดินแดนพญานาคเนาะค่ะ มันถึงมีตำนาน ดินแดนแห่งเมืองพญานาคอีกหนึ่งพิภพที่วัดป่าโพแสงธรรมเด้อค่ะพี่น้อง ใครอยากรู้เรื่องพญานาค ผู้ใดอยากฟังเรื่องพญานาค ของวัดป่าโพแสงธรรม ให้มาที่วัดป่าโพแสงธรรมเด้อ ปู่แสงมณีเพิ่นจิ เพิ่นจิเว้าสู่ฟัง มันเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ที่เพิ่นมาครั้งแรก ครั้งแรกที่เพิ่นมาวัด วัดป่าแสงธรรมสถานที่แห่งนี้เนาะค่ะ เจ้าอาวาสองค์เก่า อ่าสายธรรมยุตสายอ่าวัดป่าเวลาเพิ่นเอิ้นครูบาอาจารย์เพิ่นสิเอิ้นครูจารย์ครูบาอาจารย์เนาะค่ะ ครูบาอาจารย์ เจ้าอาวาสครูบาอาจารย์ เพิ่นสิเอิ้นเพิ่นสิเอิ้นขานกันแบบนี้เด้อเจ้าค่ะ ส่วนทางนู้นที่เห็นทางนู้นก็จะเป็นส่วนของสงฆ์เนาะค่ะ อืม จักเว้าฮอดไสแล้วล่ะพี่น้องยายน้อยก็รับโทรศัพท์ เพิ่นโทรมาหลายรอบเราบ่ได้รับเพิ่นเกรงใจเพิ่นนะคะเพิ่นเป็นญาติธรรมยายน้อย เป็นเป็นอันกัลยาณมิตรยายน้อยเด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศของทางวัด เช้าเช้าฝนตกเด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นสัปปายะน่ามาปฏิบัติธรรมเป็นยิ่งนักพี่น้องท่านใดสนใจเด้อค่ะ สนใจ อยากมา ปฏิบัติธรรมที่นี่ก็ขอเรียนเชิญเด้อค่ะ กะศาลาหลังนี้ล่ะค่ะ ศาลาหลังนี้สร้างบ่ทันแล้วดอกแต่กะ ต้อนรับญาติพี่น้องที่สิมาทำบุญมาปฏิบัติธรรมพอได้อยู่ค่ะ พอได้อยู่เด้อ พอได้อยู่ ถึงจะยังไม่เสร็จแล้วสมบูรณ์ ห้องน้ำห้องท่าก็สะดวกอยู่ค่ะ ห้องน้ำห้องท่าก็สะดวกเป็นบางส่วน ศาลาถึงจะไม่เสร็จสมบูรณ์ยังขาดปัจจัยอีกตั้งเยอะแต่ก็สะดวกพอที่จะต้อนรับญาติธรรมอยู่เด้อเจ้าค่ะพี่น้อง นะคะไปเบิ่งบรรยากาศภายในวัดเนาะค่ะบัดนี้ อันนี้บรรยากาศรอบๆวัดแล้ว เราก็ไปดูบรรยากาศภายในวัดเนาะค่ะ อันปฏิภาลงยางไปเบิ่งปองพญานาคพุ่นละ ไปผู้เดียวมันมันว่างเวง เพิ่นขึ้นมาบางเทื่อนี่เพิ่นอยากให้เฮาเห็น เฮาจิตอ่อนเฮาก็สิตกใจเด้เจ้าค่ะ ปู่จะสั่งไว้ตลอดว่าถ้าไปตรงนั้น ถ้าไปคนเดียวห้ามตกใจตื่นและวิ่ง เฮาอาจจะเผลอวิ่งลงคลองน้ำก็ได้เพราะว่าน้ำมันลึกเด้อเจ้าค่ะ เฮาไปชมบรรยากาศในวัด เฮาไปไปชมบรรยากาศในศาลาในศาลาในวิหารเนาะค่ะ เด้อค่ะพี่น้อง วิหารหลังนี้เริ่มต้นสร้างด้วยเงินทุนส่วนตัวของปู่แสงมณีเด้อเจ้าค่ะ อ๋อ เดี๋ยวหน่อยสิพาไปเบิ่งตัวนี้ หนัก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  เออค่ะ พระพระ ยายน้อยสิไล่เลี่ยงให้ฟังเด้อค่ะบัดนี้ความฝันที่เพิ่นฝันเพิ่นตีเลขได้ ห้าเก้าเจ็ดนะคะ ไล่เลี่ยงให้เบิ่งเด้อค่ะ เนี่ย เริ่มต้นจากรถคันนี้เลย แม่สวัสดีค่ะ เออค่ะ เริ่มต้นจากรถคันนี้เลย เก้าเจ็ดนี่ เข้าตรงๆเลย <laughs> เก้าเจ็ดเข้าตรงๆเลย ดีค่ะ ทักทายกันอย่างเป็นทางการ <laughs> ค่ะ จ้า มาแต่เช้าจากคุณแม่ <laughs> ค่ะ แม่ครูสวัสดีค่ะ แม่ครูคนสวยมา
ขอบคุณค่ะมา
มาวัดทุกเช้าเลยเหรอคะ โอ้
เกือบเกือบจะทุกวัน
โมทนาบุญน้ำเพิ่นเด้อเจ้าค่ะ เพิ่นเป็นแม่ออกคำบัด
โอ้โหโอ้โหโอ้โหหนักแฮง ฟังเสียงตังหล่นนะ
ไม่ไม่เรียกให้ช่วย
มันหม้อหุงข้าวมันมันร้อนด้วยก็เลย
ค่ะ เมื่อคืนก็มาทำวัดน้ำปูได้เนาะค่ะ
ค่ะ
เมื่อคืนน่ะอ๋อ
อยู่ด้วยกัน
ค่ะ บรรยากาศยามเช้าเด้อค่ะ อ่า พี่น้องท่านใดสนใจจะมาปฏิบัติธรรมนี่เด้อค่ะ ถึงศาลายังสิบ่แล้ว ก็มีบางส่วนที่ต้อนรับญาติธรรมได้อยู่เด้อค่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ วิหารหลังนี้ถึงสิบ่แล้วเสร็จสมบูรณ์ ก็พร้อมสิตอสิต้อนรับญาติธรรมอยู่เด้อค่ะ ท่านใดสนใจที่จะมาปฏิบัติธรรมก็ขอเชิญเด้อค่ะ แม่ออกวัดนี้เป็นมิตร เป็นมิตรอัธยาศัยน่ารัก ทุกคนเลยยายน้อยการันตีได้ค่ะ
ในโรงเรียนมันหลายโพด
<laughs>
โพดพ่อ
โพดโพหยังเจ้าค่ะ
อันแมวขึ้นรถ
โอ้บ่มันออกบ่บัดนี้
ก็ไล่มันเพิ่นบอกว่าไปทำสีรถหน่อยทำมามันก็ปีนเหมือนเดิมก็เลยปล่อยมันปีนซะมัน
เอาบ่ค่ะ
มันเฒ่าแก่แล้วรถคันนี้ก็เลยเอา
อาจารย์
ก็เลยไม่ทำละ
อ่า นี่ก็อีก
ไม่น้อยบอกว่าเบิ่งมันขึ้นรถ
เอาบ่โอเว้าโลดค่ะมันออกอากาศได้เพราะว่าเราเราเราคุยกัน
อืม
เราไม่ได้ชี้ เราไม่ได้ชี้นำ เราเป็นแค่สนทนาค่ะ
อ่า ที่เอารถตู้มางวดแรกก็ออกแปดสามเลย
โอ้ค่ะ
พากันได้
เจ๊แดงได้จักบาท
ยกเว้นคนไม่ซื้อ
เนี่ยได้จักบาทบอกอยู่
อ่า
เอาเออบอกอยู่
ย ยกเว้นคนไม่ซื้อ
บอกบอกแต่เทื่อแล้ว
ยกเว้นคนไม่ซื้อค่ะ
ค่ะ งวดที่เอารถตู้มา
อาจารย์
ก็เลยพากันได้
จ้า
ได้ทำบุญ
เอาจ้า
<laughs> ได้ปัจจัยมาทำบุญบุญต่อบุญค่ะ
ค่ะค่ะ ได้แมน
อ้าว
ถูกต้องเลย
ค่ะ
เต็มเต็มเลย
ค่ะ
เงินเทวดามันเป็นปัจจัยให้เรามาต่อบุญ
เงินเทวดามาให้ ค่ะ
เนี่ย วิหารหลังนี้มันจะเสร็จสมบูรณ์ได้
ช่วยเลย
ส่วนหนึ่งก็อาศัยเงินจากเทวดาเนาะเจ้าค่ะ
ค่ะค่ะ
เจนได้ ยายน้อยไปหลายวัด พระทางวัดเพิ่นก็เว้าจั่งซี้ล่ะญาติโยมเพิ่นก็ปัจจัยก็บ่ค่อยมี จะสร้างวัดสำเร็จได้ก็อาศัยเงินเทวดาส่วนหนึ่งค่ะ
เงินเทวดามาช่วยค่ะ
ส่วนหนึ่งเลยค่ะ ก็สิอาจจะเป็นส่วนใหญ่ๆเลยล่ะเนาะค่ะ
ค่ะ
ไม่งั้นวัดมันก็เสร็จสมบูรณ์ไม่ได้ เพราะว่ามันใช้ปัจจัยเยอะเนาะเจ้าค่ะแม่ครู
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะ จ้ะ
สาธุบุญนำเมิดทุกคนนั่นล่ะที่มาร่วมทำบุญ แต่ว่า
ค่ะ
ปี ปี ปีนี้เป็นจองเป็นเจ้าภาพกฐินแม่ถูกหวยตลอดตอนสี่งวดห้างวดติดจ้
โอ
นว่า โอ้ <laughs> สงสัยเพิ่นมาให้บุญจริงๆ
<laughs> อัศจรรย์เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เมื่อถึงเวลาบุญมันสำเร็จเนาะค่ะ
ค่ะ
นี่แปลว่าบุญแม่ครูสำเร็จนะ
ค่ะก็เลยสำเร็จมา
จ้ะ
เงินทำบุญนั่นแหละ เงินทำยอดกฐินบุญกฐินนั่นแหละค่ะ
ค่ะ มันก็จะเป็นเงินมาเงินต่อเงินมาหาเฮาเนาะค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
บุญต่อบุญเงินต่อเงินมาหาเนาะเจ้าค่ะ
ค่ะ ก็เลยสาธุ
อ๋อ
โอ้ ได้จริงๆได้ยินแต่คนว่าทำบุญ
ค่ะ
ส่วนมากนี่เทวดาจะ ประทานพรให้มีโชคลาภ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะใช่
ค่ะ
พอมาเป็นจองเป็นเจ้าภาพกฐินปี
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเมื่อ้กี้นี่
โอ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้จริงๆ
ค่ะ
จนยายอยู่บ้านว่า เอาถ้าถูกงวดนี้งึดเท่านั้นล่ะว่าซั่นแล้วถูกจริงๆแล้วหัวมันติดต่อกันหลายงวด
<laughs> ค่ะ
ก็เลยเอาถือว่าเพิ่นมาอนุโมทนาสาธุบุญกับพวกเราด้วยแหละค่ะมาก็ทำบุญที่นี่
อ๋อค่ะ จ้ะ บอกญาติธรรม บอกบุญญาติธรรมได้เด้อเจ้าค่ะแม่ครู
ค่ะ คนไหนสนใจอยากมาร่วมทำบุญที่วัดป่าโพธิ์แสงธรรมก็เชิญนะคะ ยินดีต้อนรับทางวัดก็ต้องการปัจจัยอีกเยอะมาสร้างศาลาปฏิบัติธรรมด้วยกันนะคะ
ทางวัดยินดีต้อนรับค่ะ
เชิญชวนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เออค่ะ ฟังเสียงเด้อเจ้าค่ะ ญาติธรรมท่านใดสนใจ อยากมารวมบุญเด้อค่ะ บุญต่อบุญเนาะค่ะ เมื่อบุเมื่อถึงเวลาบุญนั้นย่อมสำเร็จ และก็โชคลาภนะคะ ถ้าไม่เกินบุญ ฟังเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ยายน้อยก็บ่ได้คิดได้เองดอกคำนี่ก็ฟังมาจากครูบาอาจารย์ทั้งนั้นล่ะค่ะ ฟังมาจากครูบาอาจารย์ เมื่อเราอธิษฐานสิ่งใด ถ้าไม่เกินบุญ อาจารย์ของยายน้อยที่เคารพนับถือก็สิมีหลายหลายท่านเด้อเจ้าค่ะ เช่นอาจารย์พยัคฆ์จริงๆคำนี้อาจารย์พยัคฆ์ก็จะพูด ประจำยายน้อยก็ขออนุญาตนำมาใช้เด้อค่ะ คำไหนที่มันเกิดประโยชน์ ครูบาอาจารย์เฮาสั่งสอนมาหรือเพิ่นเว้ามา มันเป็นประโยชน์แล้วก็นำมาใช้ต่อได้เนาะค่ะ ขออนุญาตนำคำพูดของครูบาอาจารย์ มาใส่ต่อเช่นกันเด้อค่ะ ล่าเมื่อเราขอพร ไปวัดใดก็ตามเด้อค่ะยายน้อยจะบอกญาติธรรม เอฟ ซี แฟนช่องของยายน้อยพารวย ไม่ว่าจะเป็นวัดป่าแสงธรรม หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตาม เมื่อเราไปสถานที่แห่งนั้น เราไปตั้งจิตอธิษฐานขอพร เฮาขอสิ่งใดก็ตาม ถ้ามันไม่เกินบุญ บุญนั้นย่อมสำเร็จเด้อค่ะ บุญนั้นย่อมสำเร็จ เพราะฉะนั้นเฮาอย่าลืมสะสมบุญกันเด้อเจ้าค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป คลิปวัดป่าโพแสงธรรมอีกเช่นเคยเนาะค่ะ เพราะว่ายายน้อยน่ะ มาแล้ว อ่า เลื่อมใสศรัทธาสถานที่แห่งนี้ ก็เลยมาบ่อยจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็อาจจะว่ายายน้อยขึ้นมาดูแท้ <laughs> ขอประทานโทษเด้อค่ะ ถ้าท่านใด อ่า รู้สึกว่ายายน้อยคือลงคลิปวัดป่าโพแสงธรรมบ่อยแท้ มาแล้วมันก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาเนาะค่ะ แล้วที่สำคัญเด้อค่ะพี่น้อง โชคลาภอยู่ที่นี่น่ะ มันจะมาเอง มีอยู่คลิปหนึ่งยายน้อยสัมภาษณ์ อ่า ญาติธรรม สายบุญที่เพิ่นมาทำบุญอยู่นี่ เพิ่นพูดดีดี ยายน้อยยังบ่ทันได้อัพลงช่องอยู่เด้อค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาทำบุญที่นี่น่ะ บุญเกิดบุญสำเร็จ แต่โชคลาภของเพิ่นน่ะไม่ได้มาจากการเสี่ยงดวง ซื้อซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้จากมาจากการเสี่ยงดวง แต่มาจากการทำงาน ธุรกิจของเพิ่นเจริญก้าวหน้า นะเด้อฟังเด้อค่ะพี่น้อง โชคลาภของท่าน ไม่ได้มาจากการเสี่ยงดวง บ่ได้มาจากการซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะ มาจากการทำธุรกิจ เด้อค่ะ สายบุญ สายบุญทั้งหลายเมื่อบุญมันสำเร็จ บ่ว่าสิโชคลาภมาจากเงินเทวดา มาจากการเราถูกลอตเตอรี่ มันก็สิมาจากทางอื่น เมื่อถึงเวลาบุญสำเร็จมันก็สิมาจากทุกช่องทางเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่นำเสนอจากช่องยายน้อยพารวยเด้อ คือเลขทางวัดเพิ่นเขาเนี่ย เขาทะเบียนรถคันนี้เลยค่ะพี่น้อง ความฝันกับฝันแม่นเด้อ เดี๋ยวสิมาตามความฝันให้ฟังอีก อ๋อ ยายน้อยบอกว่าสิไล่เลี่ยงอ่า ทะเบียนรถวัดไห้มือเพิ่นเป็นงานเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้ขั้นที่หนึ่งเด้อค่ะ ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว เดี๋ยวเราไปตามขั้นที่สองเนาะค่ะ อันนี้ทะเบียนรถขั้นที่สองเด้อค่ะพี่น้อง ให้ระวังไว้เด้อ ให้จำคลิปนี้ไว้ให้ดี ขั้นแรกคือรถตู้ขั้นนั้นขั้นสีขาวออกไปแล้วตรงๆเมื่อวานนี้ เก้าเจ็ด ออกบน อันนี้ รถทางวัดนี่ เอ่อ คลิปแรกที่ยายน้อยมากราบ เพิ่นก็บอกว่าให้ระวัง ทะเบียนรถ คันนี้แหละมันไม่หนีไปไหนหรอก มันก็ออกจริงๆ เก้าสอง เด้อค่ะพี่น้องเบิ่ง ดูแลกันดีดีเด้อค่ะ บรรยากาศรอบๆศาลาวัด เด้อค่ะพี่น้องสุดท้ายยายน้อยก็จะขอขอบคุณที่ติดตามรับชมเนาะ ถ้าติดตามยายน้อยคลิปต่อไปเนาะค่ะ ค่ะ แม่ครูเพิ่นมาดูแลทางวัด ทำความสะอาด บุญกุศลมันก็เกิดมาจากแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง การที่มาวัดบ่อยๆ หนึ่ง ชำระล้างจิตใจเนาะค่ะ สอง ชำระความตระหนี่ อันข้อที่สามนี่ยายน้อยเตะเข้าโกเจ้าของ เตะเข้าโกเจ้าของก็คือมันสบายใจ สบายใจ มาวัดยามใดสบายใจยามนั้นเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นวัดใดได้ไปยายน้อยสบายใจหมด สถานที่ปฏิบัติธรรมที่ไหนทุกที่ ที่ยายน้อยเคยไปล้วนแต่เป็นสถานที่ที่ถูกใจ ถูกจริตยายน้อยทั้งนั้นยายน้อยก็ไปค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอยู่วัดป่าโพแสงธรรมเด้อค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องยายน้อยทั้งหลาย ส่วนวัดอื่นๆยายน้อยไปยายน้อยก็สิถ่ายทำ ถ่ายทำมาลงอ่า อัปโหลดให้เบิ่งเด้อเจ้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตเป็นวัดป่าโพแสงธรรมอีก หนึ่งคลิปเด้อเจ้าค่ะ สุดท้ายยายน้อยก็สิขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อเจ้าค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดซับสไครบ์เด้อค่ะ จะได้บ่พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากช่องยายน้อยพารวย มันก็จะมาเป็นระยะระยะละค่ะ โชคลาภตัวเลขตัวดีเด็ดๆนะ บางที่ก็บ่ได้ไปตามนำแน่ก็ขอให้อภัยกันเด้อค่ะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ